안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ lisa กันนะครับในตอนนี้นะครับ lisa กับ Spotify เนี่ยถือได้ว่าทำสถิติต่างๆ ได้ดีมากๆ ผลงานของ lisa นะครับใน Spotify เนี่ยก็เรียกได้ว่าปังจริงๆเลย ทั้งๆที่ในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับ lisa เนี่ยเธอมีเพียงแค่ 2 เพลงเท่านั้นนั่นก็คือ Lalisa ที่เป็นเพลงเดบิวต์นะครับเป็นเพลง title เลยสำหรับอัลบั้มแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับนั่นก็คือน้อง Money นั่นเอง แต่ว่าเรื่องราวต่างๆใน Spotify เนี่ย lisa นะครับทำผลงานไว้ที่ดีมากๆจนในตอนนี้นะครับ lisa เนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวจาก K-pop นะครับที่อยู่ในอันดับสูงที่สุดในชาร์ต Spotify Top Artist Global Daily Chart ซึ่งชาร์ตนี้นะครับก็ได้มีการก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยประมาณ 9 เดือนนะครับและ lisa เนี่ยก็ยังคงอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดมาโดยตลอดเลย ถือได้ว่า lisa เนี่ยปังมากเลยจริงๆนะครับในตอนนี้กับ Spotify เนี่ย lisa ก็ทำเรื่องราวต่างๆ ไว้ในนี้ได้มากมายเลยเช่นเดียวกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับศิลปินเดี่ยวจากวงการ K-pop ที่มียอด stream สูงสุดในชาร์ต Spotify Top Artist Global Daily Chart เนี่ย lisa นะครับอยู่ในอันดับที่ 1 ตามมาด้วยอันดับที่2นะครับนั่นก็คือ J-Hope นั่นเอง อันดับที่3นะครับได้แก่นายอนจาก Twice แล้วก็อันดับที่4นะครับได้แก่ JK หรือจองกุ๊ก แล้วก็อันดับที่ 5 ได้แก่ฮาซุงวุนนะครับ อันดับที่ 6 นั้นก็คือ JM หรือว่า Jimin ซึ่งแฟนๆ นะครับยิ่งเป็นแฟนอินเตอร์เนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์พูดคุยกันเลยว่า lisa นั้นถือได้ว่าเป็นศิลปินเป็นไอดอลที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในตอนนี้หลังจากที่เดบิวต์มาเป็นศิลปินเดี่ยวทั้งในฐานะของศิลปินเดี่ยวแล้วก็ในฐานะของสมาชิกจาก Blackpink lisa เนี่ยปังมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในตัววงเองก็ตามรวมไปถึงในฐานะของศิลปินเดี่ยว เพียงแค่ 2 เพลงของ lisa นะครับก็สามารถสร้างเรื่องราวใน Spotify ได้มากขนาดนี้แฟนๆเนี่ยก็บอกกันนะครับว่าถ้าหาก lisa เนี่ยมีเพลงเพิ่มมากกว่านี้ หรือว่ามีอัลบั้มใหม่ปล่อยออกมานะครับยอดเนี่ยจะต้องดีมากๆและสถิติต่างๆเนี่ย lisa ก็จะต้องทำลายเพิ่มขึ้นไปได้อีกอย่างแน่นอน ความปังของ lisa นั้นนะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยไม่มีหยุดเลย มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแฟนๆเนี่ยทั้งอวยแล้วก็ทั้งเป็นกำลังใจให้เลย เป็นการอวยที่มีหลักฐานพร้อมกันเลยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามตอนนี้แฟนๆเนี่ย support lisa กันเต็มที่มากๆขอแค่ปล่อยผลงานออกมาไม่ว่าจะในฐานะของศิลปินไอดอลรวมไปถึงนางแบบแม่ค้าทุกอย่างเลยเนี่ยแฟนๆ support กันอย่างเต็มที่มากๆ ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนๆในเกาหลีนะครับแต่ว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ย support lisa กันเต็มที่มากๆเลย อย่างใน Spotify ในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยทั้งฟังเพลงทั้ง stream เพลงให้กับ lisa ไม่ว่าจะปล่อยเพลงมานานขนาดไหนเนี่ยแฟนๆก็ยังคงฟังกันอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้เลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ มายินดีกับ lisa ด้วยนะครับทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ lisa กับอีกหนึ่งความสำเร็จในฐานะของศิลปินเดี่ยวกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือฐานะของสมาชิกจาก Blackpink นั่นเอง หลังจากนี้ไปเนี่ย Blackpink ก็จะ comeback อีกครั้งในเดือนสิงหาคมนะครับยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Blackpink กันด้วย มารอดูกันดีกว่าว่าการ comeback ครั้งนี้ของ Blackpink นั้นจะปังขนาดไหน และจะสามารถสร้างสถิติเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่านี้อีก ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับทั้ง lisa และก็สมาชิกทุกคนใน Blackpink กันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ